คุณพี่ขาหนูกำลังจะตัดสินใจซื้อ Apple Watch เดินเข้าไปในช็อป Apple Watch Series 9 ต้องหมื่นกว่าบาท กับ Apple Watch SE 2 9,000 กว่าบาท โอ้ยคุณพี่หนูสับสนค่ะ ซื้อตัวไหนดี วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHICHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าหลังจากที่ Apple Watch 9 นะคะ เปิดตัวมาได้สักพักหนึ่งนะคะ แก๊ปก็ได้ไปทำการซื้อน้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ก็พักใหญ่แล้วเนาะแก๊ปก็มีการทำการรีวิวนะคะตัว Apple Watch SE รุ่นที่ 2 นะคะ แล้วก็ใช้งานจริงอยู่ประมาณร่วมปีหนึ่งแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นพอ 9 ออกปุ๊บแก๊ปก็ไปถอย 9 ออกมา พอใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังจังเลย ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อระหว่าง คุณพี่ขาหนูจะซื้อ Apple Watch 9 ดี หรือ Apple Watch SE 2 ดีคะคุณพี่อุ้ยตอนนี้คือเข้าไปที่ช็อปมี 2 ตัวนี้ ปวดหัวมากๆเลย คุณพี่มีความเห็นไงบ้าง วันนี้แก๊ปมาแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟังค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ต้องบอกว่าตัวที่อยู่ขวามือแก๊ปตัวนี้นะคะ เป็น Apple Watch นะคะ รุ่น 9 นะคะทุกคนหรือว่ารุ่นใหม่ล่าสุดเลย ส่วนที่อยู่ด้านซ้ายแก๊ปเนี่ยจะเป็น Apple Watch SE 2 นะคะ รุ่นของปีที่แล้ว จริงๆ แค่มองอย่างนี้ก็รู้แล้วนะว่าฝั่งนี้เป็น 9 ฝั่งนี้เป็น SE เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยจอเขาจะติดตลอดมาเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ความต่างแรกเลยนะคะ ที่ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องของขนาดหน้าจอนั่นเอง ต้องบอกว่าตัว 9 เนี่ยเขามากับขนาดหน้าจอ 45 มิล แต่ตัว SE เนี่ยแค่ 44 มิลเท่านั้น จริงๆ ความต่างแค่ 1 มิลเนี่ยเหมือนไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายใช่ไหมคะ แต่ว่าพอใช้งานจริงแล้วทุกคน ส่วนตัวแกมองว่าน้องเขาค่อนข้างต่างกันพอประมาณอยู่นะ เรียกว่าเป็นความต่างที่มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเลยอะว่าโอเคไอตัว SE เนี่ยเขาจะจอเล็กกว่านะ ส่วนตัวที่เป็น 9 เนี่ยจอเขาจะใหญ่กว่า ซึ่งตรงนี้เขาจะส่งผลว่าเวลาเราใช้งานน้องเยอะๆอะไรเงี้ย ตัว 9 เนี่ยเขาจะสบายตากว่า แต่นะคะความต่างอันแรกนี้นะสำหรับแก๊ปนะมันก็ไม่ได้เยอะนะ ความเห็นแก๊ปก็คือ จริงๆ แล้วจอใหญ่กว่าก็ทำงานดีกว่าจริงๆ นั่นแหละค่ะ แต่ว่าตัว Apple Watch ที่อยู่ที่ข้อมือเนี่ย เราก็ไม่ได้แบบใช้งานเขาบ่อยมากใช่ไหมทุกคน จริงๆ ถ้าถามว่าแล้ว SE 2 พอไหม ส่วนตัวเก็บก็มองว่าขนาดหน้าจอ SE ก็ไม่ได้แย่นะคะ แล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานเพียงแต่ว่าตัว 9 เนี่ยพอใหญ่กว่าก็จะใช้สบายตากว่าแค่นั้นเองค่ะ ความต่างที่ 2 นะ เป็นเรื่องความต่างของความสว่างของหน้าจอนั่นเอง ซึ่งตัว SE เนี่ยเขาประมาณ 1,000 nit นะทุกคน ในขณะที่ Watch 9 ตัวนี้นะคะ 2,000 nit เลย เหมือนกับเขาจะเยอะกว่า 1 เท่าตัวเลยนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความสว่างอะเธอ พอฉันใช้งานจริงแล้วอะแล้วฉันไม่ได้รู้สึกว่าน้องแบบมีความต่างกันขนาดนั้นในแง่ของการใช้งานหรือกลางแจ้งอะไรอะอาจจะเพราะว่าหน้าจอเขาเล็กด้วย เราพอใช้จริงแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆ SE ก็ไม่ได้แย่ ตัวใหม่ 9 นี้ก็ไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดอะไรมากมายนะคะ ยิ่งนะคะ ถ้าใช้โหมดฟังก์ชันที่เป็นไฟฉายนะ แก๊ปจะใช้ Apple Watch เป็นไฟฉายใช่ไหมทุกคน พอเปิดขึ้นมาแล้วอ่ะ ก็คือส่วนตัวแก๊ปแทบมองเห็นความต่างของน้องได้น้อยมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบถึงประโยชน์การใช้สอยจริง ๆ แบบเราหลับตานะคะ ไม่ยอมอ่านสเปคเนี่ย จริงๆ ตัวแก๊ปแทบแยกไม่ออกเลยนะว่าไหน 1,000 nit หรืออันไหน 2,000 nit ความเห็นส่วนตัวมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอของเขาเล็กมากนั่นเอง เวลาเขาแสดงแสงสว่างมามันก็เลยดูเหมือนไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ความต่างหนึ่งเลยที่ต่างกันเยอะก็คือเรื่องของหน้าจอนั่นเอง ต้องบอกว่าหน้าจอของซีรีส์ 9 ตัวนี้เนี่ยเขาจะติดตลอดเวลาทุกคน ใครที่รู้ตัวว่าเป็นสายรักนาฬิกาหลงในมนต์เสน่ห์ของนาฬิกา พลิกข้อมือขึ้นมาทีไรต้องเห็นเข็ม หรือบางทีเราเหลือบดูต้องเห็นเข็มตลอด ให้ความรู้สึกเป็นนาฬิกาสุดๆ ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ก็ต้องเป็น Watch 9 เท่านั้นค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหน้าจอเขาจะติดตลอดเวลา แต่สำหรับใครที่ใช้ตัว SE นะคะแกต้องบอกว่ามันไม่ได้ติดตลอดเวลา เวลาคุณพลิกข้อมือเข้ามาเท่านั้นจอถึงจะติดนะคะ แต่ถ้าคุณเอาข้อมือลงหรือจะเหลือบไปดูอะไรเงี้ย จอเขาก็จะมืดไปเลย เสน่ห์ของความนาฬิกาเนี่ยมันก็จะหายไป ความต่างอันที่ 3 เลยนะคะ เป็นชิปนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นชิป S8 นะคะทุกคน ซึ่งส่วนตัวแก๊ปก็ใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นชิป S9 ซึ่งเขาเคลมว่ามันเร็วขึ้นค่ะทุกคน ซึ่งตัวแก๊ปเนี่ยพอใช้จริงๆแล้วก็รู้สึกมันก็เร็วขึ้นจริงๆนะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหส่งผลต่อการใช้งานมากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็สัมผัสได้ถึงความรวดเร็วขึ้น ซึ่งตัวนี้เขาจะมีเพิ่มนะคะ ฟังก์ชันของการวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าแบบบางทีเราแบบไปเที่ยวที่สูงเที่ยวที่เบตนั่นนู่นนี่แล้วก็แบบรู้สึกเหนื่อยง่ายอะไรเงี้ยอยากจะวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยตัวนี้เขาก็สามารถทำได้นะคะ ในขณะที่ SE เนี่ยจะไม่มี แล้ว Apple Watch Series 9 เนี่ยเขาก็จะมีการตรวจจับประจำเดือนต่างๆ ด้วยเรียกว่าคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการเช็คนะคะแล้วก็มอนิเตอร์เขาได้ ใครอยากได้เซ็นเซอร์ครบๆ แน่นๆนะคะ แก๊ปแนะนำว่าไป Apple Watch Series 9 เนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอน ทุกคนค่ะ และตอนนี้แก๊ปก็อยู่กับพัดลมแบบพกพาจาก Jisulife Handheld Fan Pro 1S ค่ะทุกคน พัดลมตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เขามีจอแสดงผลบอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยนะคะ และอีกความเด่นหนึ่งเลยก็คือ น้องปรับแรงลมได้ถึง 100 เลยค่ะ เพราะเขามีเทคโนโลยีพายุเฮอริเคนต้องบอกว่าลมน้องเนี่ยแรงมากๆ ใช้แทนไดร์เป่าผมได้เลยนะคะทุกคน โอ้โห แรงสุดๆไปเลยค่ะ เธอและสำหรับใครที่ชอบออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ต้องบอกว่าการพกพัดลมตัวนี้ออกไป ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าแรงลมของเขาเนี่ยแรงมากๆ เป่าเนื้อเป่าตัวแห้งสนิทเลย แถมตัวเครื่องของเขานะคะทำจากอลูมิเนียมอลลอยต้องบอกเลยว่าดูเรียบเนียนแล้วก็หรูหรามากๆ เอาออกไปใช้ข้างนอกเนี่ยดูมี taste มีสไตล์สุดๆไปเลยค่ะ เธอแล้วคือส่วนตัวฉันพกน้องออกไปทุกที่เลยนะคะ เพราะว่าน้ำหนักน้องเนี่ยเบามากๆ และอายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็ใช้ต่อเนื่องได้ถึง 15 ชั่วโมงเลย ตัวฉันเองเนี่ยเป็นผู้รับเหมาต้องออกหน้าไซต์งานร้อนมากๆ พอพกพัดลมตัวนี้ออกไป เธอชีวิตเปลี่ยนทุกอย่างคือเย็นไปหมด เหมือนเราควบคุมลมได้ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือเขามีระบบชาร์จเร็ว 18 วัตต์ 1.5 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะคะ แถมใช้กันไปได้ยาวๆเลย เรื่องตัวกล่องของเขาก็ไม่ต้องห่วงค่ะทำออกมาได้หรูหรามากๆนะคะ อุปกรณ์ข้างในก็ให้ครบทั้ง USB-C นะคะ แล้วก็ตัวพัดลม แถมนะคะเขามีให้ Type C to Type C มาด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีให้สายคล้องมา เรียกว่าแกะกล่องออกมาเนี่ย อุปกรณ์ครบเลยล่ะค่ะ พกพาสะดวกสุดๆ สำหรับใครที่สนใจตัวพัดลม JISULIFE Handheld Fan Pro 1S ตัวนี้นะคะ แก๊ปก็มีทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ ตรง description ไปกดกันได้นะคะทุกคน กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ ของดีๆแบบนี้ เธอจะมีเรื่องนึงจะเมาให้ฟัง คือตอนที่ฉันตัดสินใจซื้อตัวซีรีส์ 9 ตัวนี้นะ คือฉันไปเห็นแบบตัวฟังก์ชันตัวหนึ่งที่เขาจีบนิ้วจึ๊ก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 แล้วแบบมีการแบบจับภาพชัตเตอร์เลื่อนเมนูนะนู่นนี่ แต่พอฉันซื้อมาใช้จริงแล้วอะเธอ ฉันผิดหวังมาก เพราะว่าการจีบของฉันน่ะ 60% ที่ติด อีก 40 คือไม่ติด บางครั้งคือหงายข้อมือขึ้นมาติด 50-50 เลยทุกคน คือติด 50% ไม่ติด 50% จนบางครั้งฉันจีบจนแบบฉันหงุดหงิดแล้วฉันก็หยิบอีกมือนึงอะ ลูดเลยละกัน คือไม่ได้ใช้แล้วอะส่วนตัวฉันน่ะตั้งใจไปซื้อซีรีส์ 9 มาเพราะฟังก์ชันนี้เลย คือฉันจินตนาการว่ามันคงจะต้องดีเลิศมากแน่ๆ แต่พอมาใช้จริงแล้ว มันติดบ้างไม่ติดบ้างค่ะทุกคน ก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยฉันไม่รู้จะมีมันทำไม เอาเป็นว่าแบบว่าถ้าคุณมีฟังก์ชันนี้ คุณซื้อซีรีส์ 9 กับคุณไม่มีฟังก์ชันนี้ แล้วคุณใช้ SE 2 มีไม่มีเหมือนกันค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วพอฉันใช้ไปได้พักหนึ่งอ่ะ ก็คือแบบฉันก็กลับมาใช้ปกติแล้วไม่ได้ใช้ฟังก์ชันตัวนี้อีก ความต่างสุดท้ายนะคะ ที่แก๊ปจะพูดถึงก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองค่ะทุกคน ต้องบอกว่า 2 ตัวนี้นะคะ เขาต่างกันตรงที่ตัวซีรีส์ 9 เนี่ยมีให้ fast charge มาให้ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นชาร์จความเร็วปกติ แต่ความเห็นส่วนตัวแก๊ปนะจากผู้ใช้งาน แก๊ปเป็นคนที่ชาร์จ Apple Watch นะคะ 2 ครั้งต่อวันนะทุกคน ครั้งแรกก็คือตื่นนอนมาปุ๊บตอนเราอาบน้ำแก๊ปก็จะชาร์จเขาไว้ที่แท่นนะคะ แล้วก็อีกครั้งนึงก็คือตอนอาบน้ำก่อนนอนทุกคนแก๊ปก็จะเอาเขากลับไปชาร์จที่แท่นนั่นเองนะคะ เพราะส่วนตัวแก๊ปเป็นคนใส่ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เพื่อที่จะมอนิเตอร์การเดินนับก้าวแคลอรี่นั่นนู่นนี่นะคะ หรือตอนนอนเนี่ยแก๊ปก็จะเอาไว้บันทึกนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลการนอนหลับของแก๊ปดังนั้นแก๊ปจะชาร์จแค่ตอนอาบน้ำเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก้าวเขาก็ต้องชาร์จเร็วกว่านั่นแหละทุกคน แต่พอแก๊ปมาชาร์จตอนอาบน้ำมาแก๊ปเป็นคนอาบน้ำประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคน ซึ่งพอใช้งานจริงอ่ะกลายเป็นว่า 20 นาทีของการอาบน้ำแก๊ปอะทั้ง2เรือนนี้เต็มพร้อมกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงชีวิตการทำงานนะคะ หรือว่าชีวิตใช้งานประจำวันของแก๊ปเนี่ย Fast charge หรือไม่ fast charge ไม่ได้ส่งผลค่ะ เพราะว่าทันทีที่แก๊ปอาบน้ำเสร็จ Apple Watch ทั้ง 2 เรือนก็แบตเต็มร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ทีเนี้ยเธอมันก็มาถึงความต่างสุดท้ายที่เป็นความต่างใหญ่สุดจริงๆ ก็คือเรื่องของราคานั่นเอง ตัว SE ตอนนี้นะคะ 9,490 บาท ในขณะที่ Apple Watch Series 9 15,900 บาททุกคน ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแบบความตะลึงทึงทักนะคะ เพราะว่าจริงๆ ทั้งสองเรือนนี้นะคะสำหรับแก๊ปนะ อันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆนะ เขาใช้งานได้ใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ราคาต่างกันถึง 60%นั่นเองทุกคน คุณพี่ขาแล้วแบบนี้หนูจะซื้อตัวไหนดีอะคืออย่างนี้ค่ะ อันนี้แก๊ปจะแชร์ความเห็นส่วนตัวให้ฟัง ใครที่อยากได้ Apple Watch นะคะ ที่ฟังก์ชันครบๆนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ครบ ไม่ติดปัญหาเรื่อง budget อะไรเลยนะคะทุกคน และต้องการนาฬิกาที่คงเสน่ห์ของนาฬิกาแบบดั้งเดิมไว้หน้าจอติดตลอดเวลา แล้วไม่มีปัญหาเรื่อง budget เลย เธอไป Apple Watch Series 9 ได้เลย ฉันบอกเลยว่าคุ้มค่าเธอเลือกถูกรุ่นแล้ว แต่ถ้าใครรู้ตัวว่าเราเป็นคนเลือกของที่ความคุ้มค่าเป็นหลัก ซึ่งความคุ้มค่าประกอบไปด้วยราคาและคุณสมบัติ เธอฉันจะบอกว่า Apple Watch SE 2 รุ่นนี้คือชนะเลิศ ทำไมฉันถึงบอกว่าชนะหนึ่งเลยนะคะ แกต้องบอกว่าตัวเซ็นเซอร์ที่หายไปเป็นเรื่องของการวัดออกซิเจนในเลือด เธอฉันใส่เรือนนี้มาปีหนึ่งนะ มีครั้งเดียวเท่านั้นเองในชีวิตที่ฉันอยากจะใช้การวัดออกซิเจนในเลือด คือตอนที่ฉันไปเที่ยวแบบสูงๆอ่ะ รู้สึกใกล้ๆทิเบตทุกคน ที่ฉันเพิ่งกลับมาแล้วฉันมีความรู้สึกว่าฉันเหนื่อยง่าย แล้วก็อยากจะวัดออกซิเจนขึ้นมา ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นทั้งปีฉันแทบไม่ได้วัดออกซิเจนในเลือดเลย ซึ่งสำหรับความเห็นฉันเป็นเซ็นเซอร์ที่เกินความจำเป็น ส่วนฟังก์ชันอื่น ๆ ที่จำเป็น เช่น ตรวจจับการนอนหลับ การวัด heart rate หัวใจ หรือการเช็ค SMS Monitor นั่นนู่นนี่ต่าง ๆ ทำได้เหมือนกันหมดทุกอย่าง ใครที่มองว่าต้องการ Apple Watch สักเรือนหรือ Smart Watch สักเรือนหนึ่ง ไม่ได้หมายมากว่าหน้าจอต้องติดตลอดเวลา แค่หงายมือขึ้นมาก็ดูเวลาได้เหมือนกัน แล้วฟังก์ชันทั้งหมด 90%ทำได้เหมือนกัน ต่างกันที่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ แก๊ปต้องบอกเลยว่าส่วนต่างของราคา 60%เยอะมาก ๆ ถ้าความเห็นของแก๊ปนะคะ 2 เรือนนี้เนี่ยคุณสมบัติต่างกันประมาณแบบ 20%นะทุกคน อันนี้อาจจะ 80 อันนี้อาจจะ 100 แต่ราคาเนี่ยคืออันนี้ถูกกว่า 60%อันนี้ไป 160%นึกออกไหมคะ ดังนั้นส่วนตัวฉัน ใครมองหาความคุ้มค่า ทั้งราคาและคุณสมบัติ ต้องการสมาร์ทวอทตัวหนึ่งที่เพียงพอต่อการใช้งานฟังก์ชันที่จำเป็นมีมาให้หมดแล้ว ไป Apple Watch SE 2 เลยค่ะ 9,000 กว่าบาทคุ้มสุด ใครมองว่า budget ไม่จำกัด ต้องการที่แบบเซ็นเซอร์ครบๆ ของครบๆ มาตัวนี้เลยค่ะซีรีส์9 คุณไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าตัวไหนคุ้มกว่ากัน จะซื้อ Apple Watch SE 2 ดี หรือจะซื้อ Apple Watch Series 9 ดีก็อย่าลืมมาแชร์แกฟังที่ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้แก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคนสแกนเพื่อติดตามกันได้นะ